คำถามข้อนี้ครับเป็นคำราชาศัพท์ครับ เอาแล้วครับอ่ะถ้าพี่ถามว่า คำว่าให้ราชาศัพท์คืออะไรครับให้คำว่าให้ราชาศัพท์คืออะไรสมมุติว่าพระมหากษัตริย์ให้เราจะใช้ว่าพระมหากษัตริย์
ถวาย
ถวายนั่นมันให้พระมหากษัตริย์
ให้ใคร
ต้องเป็น พระราช
พระราชทานนะครับถ้าพระมหากษัตริย์ให้เนี่ยเราเรียกว่าพระราชทานนะแต่ถ้าเราให้พระมหากษัตริย์ จะใช้อะไรดีเอาล่ะคำถามของเราถามว่า สมมุติว่าถ้าเราจะถวายแจกันรู้จักแจกันนะ ถ้าเราจะถวายแจกันให้พระมหากษัตริย์นะครับต้องใช้คำว่าอะไรนะครับระหว่าง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหรือน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครับ15 วินาทีจับเวลา
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมขอถวายเดชะพระ
ถ้าน้องเกล้า
อะไรดีครับ
น้องเกล้า
น้องเกล้า
3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ต้องตอบแล้วครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่ง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ทำไมถึงตอบข้อนี้ครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายมีวิธีคิดยังไง
ก็มันคุ้นๆ
มันคุ้นๆนะคะเหมือนเคยได้ยินมา
เหมือนเคยได้ยินมาจากในทีวี
เคยได้ยิน
ในข่าวพระราช
ในข่าวพระราชสำนักแล้วน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเคยได้ยินไหมครับ
ก็เคยได้ยิน
ก็เคยเอ้าก็เคยได้ยินทั้งคู่ แล้วทำไมเลือกตอบข้อหนึ่งล่ะครับ
ได้ยินบ่อยมากกว่า
ได้ยินบ่อยกว่า
พวกถวายของได้ยิน
อ๋อพวกถวายของนะได้ยินแบบนี้โอ้ แล้วถ้ากอไก่ตอบแล้วครับกอไก่จะตอบว่า
ข้อ2ครับ
ข้อ2ทำไมตอบข้อ2ล่ะครับ
ถ้าเราให้พระมหากษัตริย์อะครับก็คือน้อมเกล้าคล้ายๆกับนอบน้อมถวายอะครับ
แล้วถ้าทูลเกล้าล่ะครับมันดูไม่นอบน้อมเหรอครับ
ข้อ2น่าจะเป็นไปได้มากกว่าครับ
อ๋อข้อ2น่าจะเป็นไปได้มากกว่า
ครับ
แล้วถ้ากองเชียร์ล่ะครับ
มันถ้ามันตกถ้ามันถูกขึ้นมามันก็ได้
อ่ะใครตอบทูลเกล้ายกมือก่อนใครตอบทูลเกล้ายกมือทำไมถึงเลือกตอบทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายครับ
ทูลเกล้าใช้สำหรับถวายของที่สามารถถือได้ค่ะ
ว้าว
แต่ถ้าน้อมคือถวายเช่นที่ดิน
ครับ
หรือว่าถวายของที่ใหญ่เกินที่คนธรรมดาจะถือไหวอะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เอาล่ะเอาล่ะครับมาดูกันสิครับว่า จะถูกหรือไม่ถูกนะครับทีมฮอนกฮูกตอบมาว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ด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  และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดค่ะ
เด็ดนะครับนี่เยี่ยมมากนะครับนะแนวคิดเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เพื่อนตอบมานะครับว่าทูลเกล้าใช้กับของเบานะครับแล้วก็น้อมเกล้าใช้กับของหนักถูกต้องเลยนะครับน้องๆครับเรามีวิธีจำง่ายๆนะครับคำว่าทูลเนี่ยนะครับหมายถึงการทูลที่เป็นทอทหารสระอูนอหนูนะคือการยกขึ้นนะของไหนเบาที่เราสามารถทูลขึ้นไปบนหัวได้ เราใช้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเลยแต่ถ้าของหนักยกไม่ไหวจะยกทีนึงต้องโน้มตัวลงไปแบบนี้ให้เราใช้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนะเราใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ